ปิดผมขาวอย่างอ่อนโยน ต้องโลแลนเนเจอร์โค้ดผ่านการทดสอบการระคายเคืองจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง หมดกังวลสีติดผิวหนัง ด้วยส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนเนเจอร์โค้ด
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย เบา สบาย
ถามจริงๆเหอะ คุณกำลังแบกทุกข์หนักอึ้งอยู่หรือเปล่าครับ
ก็เลยอยากจะชวนชวนให้น้องๆเนี่ยเรามาฝึกดูว่าการที่มันอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยนะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยนะความทุกข์มันไม่ค่อยก้ำกลายเพราะความทุกข์เนี่ยมันก็เกิดจาก
อืม
เออเรากุ้มใจกับสิ่งที่ผ่านไปแล้วถูกไหมแล้วมันแก้ไม่ได้
เราคิดอืมอืม
นะเพราะมันผ่านไปแล้วนะเราทำเหตุเรียบร้อยไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็กังวลกับอนาคตที่มาไม่ถึง
ห่วงยังมาไม่ถึง
นี่พอเราอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีความทุกข์เข้ามาก้ำกายเลยเพราะว่าอย่างที่บอกคือความทุกข์มันมาจากอดีตกับอนาคตเท่านั้น
และการคนตัวเบาวันนี้คุณครูซุปเคจะมาบอกเราครับว่าทุกข์ที่เราแบกอยู่หนักๆนะจริงๆแล้วแค่มองปัจจุบันเนี่ย ชีวิตก็จะสำเร็จแล้วก็คลายทุกข์ไปได้อย่างสบายๆเลยครับมีมุมมองยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ ดูชีวิตพี่ซุปดูเรื่องราวที่พี่ซุปแบ่งปันกับเรามาเนี่ย ดูเหมือนพี่ซุปน่าจะมีความสุขกับชีวิตมากๆเลยนะครับจริงๆแล้วมีทุกข์บ้างไหมครับเนี่ย
โอ้ยจริงๆมีทุกข์ตลอดเลยครับเมื่อวานยังทุกข์เลยครับ
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเนี่ยมีความทุกข์แล้วก็ทุกข์ใหญ่ด้วยแล้วก็ทุกข์มาตลอดไม่งั้นจะเขียนหนังสือได้ไงน้อง
อ๋อ
<laughs> ไม่งั้นจะเขียนหนังสือได้ไงครับอาจารย์ <laughs> มีความทุกข์มาตลอดครับก็แล้วก็
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก็เลยได้เรียนรู้ทุกข์แล้วก็เลยกลั่นออกมาเป็นหนังสือประมาณนี้แหละ
อืมอืม
ก็ก็เอ่ออาจจะดูว่าโอ้แบบน้องน้องน้องอย่าเพิ่งดูแต่ในโซเชียลนะโซเชียลมันมีแต่ความสุขคือพี่คงไม่โพสต์ตอนที่พี่ร้องไห้ขี้มูกโป่งอะไรมาแล้วก็แบบว่า
อืม <laughs>
ทุกข์ระทมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคุณลงเออแล้วก็ตั้งกล้องนะตั้งกล้องแล้วก็แบบว่าร้องไห้แล้วคงคงคงไม่คงไม่มี
ครับ อืม
feel ขนาดนั้น
เนาะเนาะ
นะเราก็มีแต่ว่าแชร์แต่ว่ามุมในความความสุขอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วเนี่ยก็คือทุกคนก็มีความทุกข์ทั้งนั้นแหละอย่างน้อยๆสุดก็ทุกเรื่องของร่างกายเนอะตอนนี้แก่แล้วอ่าอันนี้ทุกของร่างกายก่อนนะแล้วคือแก่แล้วเนี่ยพออายุสี่สิบปุ๊บเนี่ยแก่เลยน้องพี่เกินสี่สิบแล้วนะ
ครับครับ อืม
แก่แล้วแบบว่าเจ็บ ยกแขนนะพี่ยกแขนอย่างเงี้ยเนี่ยมือนึงถือแบบเนี่ยมือนึงถือหนังสือมือนึงยกแขนอย่างเงี้ยเหมือนเทพีเสรีภาพไปน้อง
อืมอืมอืม อ๋ออ๋ออ๋ออารมณ์นั้นเลยฮะ
สมัยก่อนนะยกได้แปดชั่วโมงตอนนี้นะยกสองชั่วโมงแล้วโอดโอยอ่าทุกข์จากร่างกายแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ประเด็นคือว่าแล้วเราจะมีใจเราจะจมทุกข์ไปกับร่างกายด้วยหรือเปล่าใช่ไหมบังเอิญว่าพี่ก็แบบว่าก็ฝึกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าเออนะร่างกายมันเจ็บป่วยถูกไหมมันคือเจ็บปวดมันคือปัญหา
อื ม
นะส่วนความทุกข์เนี่ยเราก็แค่ว่าเออมันเป็นส่วนเกิน
อืม ครับ
เราก็แค่ว่าไม่ส่งจิตเข้าไปร่วมลงไปในนั้นงั้นเราจะทุกข์แต่เราจะไม่ทรมาน
อา
คือทุกข์หมายความว่าคือกายมันทุกข์ด้วยตัวมันเองแต่เราจะไม่ทรมานด้วยใจของเราเข้าไปเราก็แค่ว่าเออแสดงว่าร่างกายมันฟ้องแล้วนะว่าเราทำเกินตัวเราทำเกินพอดีทำเกินอายุด้วยเราก็มารักษาร่างกายคราวนี้ก็เริ่มมาละทุกอย่างละสุขภาพโยคะนะอะไรอย่างเงี้ยนะมาหมดอะไรมาหมด
อือๆอืม อือๆๆ
<laughs> กินอาหารคลีนมาหมดอันนั้นคือทุกข์จากร่างกายอะไรอย่างเงี้ยทุกข์จากเรื่องอื่นก็มีตั้งเยอะแยะเอาง่ายๆเลยน้องพี่ทำเอ่อสอนหนังสือถูกไหมก็มีธุรกิจมีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออๆอา ครับ
น้องไม่คิดว่าช่วงโควิดแล้วพี่เนี่ยแบบว่า จะไม่ระทมเหรอน้อง
อื
โชคดีน้องพี่ถือว่าพี่แค่โชคดีที่ว่าที่ได้ฝึกธรรมะมาบ้าง
ม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยผ่านในช่วงโควิดมาได้
อืม
สำหรับพี่นะคือผ่านมาได้แบบ happy happy แต่ถามว่าทุกข์ไหมทุกข์แต่มันทุกข์มันชั่วขณะแวบเดียว
ครับ
คือถามว่าอ้าวคือตอนนี้เนี่ยคือว่าพอโควิดเนี่ยคือมันไม่สามารถจะเปิดเรียนได้เลยถูกไหมทุกอย่างมันคือกลายเป็นศูนย์ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดความทุกข์ตอนนี้พอพี่ก็เรียนรู้ทุกข์ไงไอ้ความทุกข์เสร็จแล้วอ้าวไอ้ความทุกข์เนี่ยพี่เห็นเลยนะว่ามันเกิดจากความอยาก
ครับ อืม
อยากให้มันดีเท่าเดิม
อา
อยากให้แบบว่ามีคนมาเรียนมากๆเท่าเดิมอยากให้รวยเท่าเดิมอยากจะค้ำองค์กรอยากจะมีเงินจ่ายเงินเดือนตายตายอยากเท่าไหร่เนี่ยนะมันไม่ได้มีมา
ครับ อืม อืมๆอือ
ถูกไหมเพราะว่าสิ่งที่มันจะมาเนี่ยคือว่าเราต้องปรับให้เข้ากับสถานการณ์
ๆ ครับ
ปรับให้เข้ากับพฤติกรรมการเรียนที่เปลี่ยนไปใช้ปัญญาสิงั้นพี่ทุกแป๊บเดียวจริงๆน้องแล้วกลับมาเนี่ยวางแผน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 แล้วก็ยิ้มรับโอเคแล้วถ้าเกิดแผนมันไม่ได้อย่างที่เราคิดก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราเรียนรู้ที่จะทำทุกอย่างคือทำความเพียรให้ถึงพร้อมทำความทุกอย่างด้วยปัญญาด้วยนะทั้งความเพียรและปัญญาแล้วยิ้มรับทุกผลลัพธ์นี่คือสิ่งที่พี่ได้เขียนในหนังสือด้วยอุตส่าห์เขียนนะน้องทำไม่ได้นี่แบบว่าอ่ำทำไม่ได้นี่อ่ำเดี๋ยวว่าเผาทิ้งไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าเผาอีกไม่กล้าเผาอีกก็เป็นอิสระอะไรเงี้ยทำไม่ได้ก็บอกว่าแม่ทำไม่ได้นี่เสียชื่ออยู่นะเสียชื่ออยู่นะเนี่ยอ่ะเราก็เราในคือเราเขียนเราก็พยายามเราเขียนแสดงว่าเราก็ต้องฝึกให้ได้ตามนั้นไม่งั้นเราเป็นครูบาอาจารย์คนอื่นเขาตัวเองทำไม่ได้ก็เป็นยังไงงั้นพี่เจอมาแล้วน้องแล้วแล้วโควิดกี่ปีสามปีหกสามหกสี่หกห้านะ
อืม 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 <laughs> เออๆ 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 ครับ อืม
ถ้าเกิดถ้าพี่ไม่ได้ฝึกมานะพี่คงจะเฝ้ารอเมื่อไหร่มันจะหมด
อา
แต่บังเอิญว่าพี่พอฝึกเจริญสติมาแล้วบ้างใช่ไหมแล้วมีสติอยู่กับปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิตในทุกวันให้มันดีนะมันก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลาเฝ้ารอมากนะอ้าวหมดแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยรัฐบาลประกาศแล้วว่าหมดโควิดแล้วคือหมดแล้วสามารถไปอ๋อแล้วก็โอเคก็ดีมันก็จะกลับมาก็ดีอะไรอย่างเงี้ยคือโชคดีนะน้องก็เลยอยากจะชวนชวนให้น้องๆเนี่ยเรามาฝึกดูว่าการที่มันอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยนะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยนะความทุกข์มันไม่ค่อยก้ำกลายเพราะความทุกข์เนี่ยมันก็เกิดจาก
อืม ครับ อืม อืม
เออเรากุ้มใจกับสิ่งที่ผ่านไปแล้วถูกไหมแล้วมันแก้ไม่ได้
เราคิดอืมอืม
นะเพราะมันผ่านไปแล้วนะเราทำเหตุเรียบร้อยไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็กังวลกับอนาคตที่มาไม่ถึง
ห่วงยังมาไม่ถึง
นี่พอเราอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีความทุกข์เข้ามาก้ำกายเลยเพราะว่าอย่างที่บอกคือความทุกข์มันมาจากอดีตกับอนาคตเท่านั้น แต่นั้นเนี่ยนะมันก็เลยไม่มีเวลาในการเฝ้ารอมันจะผ่านไปทุกวันเราก็เลยมุ่งทำงานมุ่งปรับปรุงมุ่งปรับให้มันตรงกับพฤติกรรมของน้องๆหรือนักเรียนรุ่นใหม่ที่เขาเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
มันก็เลยกลายเป็นทุกข์ไม่ค่อยเยอะแต่มันไม่ใช่ทุกข์นะมันทุกข์มหาศาลนะ
อื
มันทุกข์มหาศาลแต่มันต้องแบบว่าเราเราเราวางกลยุทธ์แล้วตอนนี้พอเราเรียนรู้ทุกข์บ่อยๆเราจะสนุกกับการที่เราได้เจอว่าดีจังเลยมันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น
ม มาอีกแล้ว ไอ้ทุกข์มาเลยอืม
เนี่ยปัญหามันก็เลยกลายเป็นหินลับปัญญาของพี่นะหรือว่าปัญหาเป็นหินลับปัญญาของผู้ที่สนุกกับการเรียนรู้ทุกข์ปัญหาเป็นหินลับปัญญาสำหรับผู้ที่มีสติมีสมาธิ
ว้าว
เนี่ยก็คือเรามาฝึกแบบนี้นั้นเราจะไม่ฝึกอย่างอื่นเลยฝึกให้มีสติเกิดกับตัว
อืม
และเดี๋ยวอะไรอะไรมันจะมาเอง
โอเค โอ้โฮ ครูซุปครับ ตั้งแต่แรกเริ่มต้นก็คือ ครูซุปส ครู ครูซุปเคสารภาพว่าไม่มีใครไม่ทุกข์
ครับ
เวลาครูซุปเคทุกข์กายก็ไม่ทุกข์ใจไปเสริมมัน แล้วก็แค่มาเรียนรู้ป้องกันใช้ปัญญา
ครับ
เจอสถานการณ์ต่างๆในชีวิต มันก็เป็นเรื่องราวที่เราก็ต้องเรียนรู้ใช้สติใช้ปัญญาพิจารณา ยอดเยี่ยมมากเลยครับ แล้วก็ทำให้เรา โอ้โฮ เมื่อกี้นี้กลายเป็นหินลับมีดความทุกข์ มันกลายเป็นทำให้เรามีสติปัญญายิ่งคมขึ้นคมขึ้นขึ้นมา
ครับคืออย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับว่าเอ่ออย่างที่บอกในคลิปที่เราแล้วว่าเราอย่าเพิ่งรอให้เราอย่าเพิ่งเราอย่าไปฝึกเรียนว่ายน้ำตอนที่อยู่ในกลางทะเล
ตอนที่กำลังจมอยู่อืม
นั้นเราทำอะไรไม่ได้แล้วเราต้องฝึกตอนที่ยังอยู่ในสระนี่แหละนะฝึกตีขาไปก่อนนะครับนั้นตอนช่วงนี้นะน้องๆเด็กๆเนี่ยยังมีความทุกข์น้อยอยู่
อาฝึก ใช
เพราะว่าทุกข์ของเราที่เราคิดว่าใหญ่มหาศาลเนี่ยคือทุกข์จากการเรียนใช่ไหม
่ ใช
นะ
่
ก็น้องน้องน้องฝึกไอ้ทุกข์ใหญ่มหาศาลนี้ไปก่อน <laughs> แต่จริงๆแล้วมันเป็นทุกข์เริ่มต้น
ใช่ ไม่เรียนหนักหรืออยากได้ Labubu แล้วไม่ได้แค่นั้นน่ะ ทุกวันนี้ยังเด็กๆมากเลย
ใช่น้องทุกข์ของน้องคือน้องไม่ได้ลาบูบู
เดี๋ยว อืม
แต่ทุกข์ของผู้ใหญ่คือว่าซื้อลาบูบูมาเก็บเอาไว้แล้วความนิยมเปลี่ยนแล้วนะคุณลิซ่าเปลี่ยนถือตัวใหม่แล้ว
ไปถืออย่างอื่นนะ <laughs> เออ
<laughs> อันนั้นทุกข์ใหญ่กว่าเพราะว่าเขาเก็บคลังไว้แล้วขายไม่ออกปล่อยไม่ออกเนาะของน้องแค่ว่าน้องไม่ได้มาของเขาคือว่าขายไม่ออกแล้วทำไงดีวะเนี่ย
<laughs> เออ เตรียมสต็อกไว้แล้วจะปล่อยไม่ได้แล้ว
จอยไม่ได้แล้วแล้วลูกล่ะแล้วสามีแล้วภรรยาล่ะอะไรอย่างเงี้ยอนาคตของเขาล่ะเขาทุกข์กว่าเยอะน้องเราคิดอย่างนี้ได้เราก็มีความสุข
<laughs> เนาะ เนาะ ใช่ ๆ อืม วัยรุ่นว้าวุ่นไง คุณซุปมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ?
<laughs> ก็ทุกที่มองจากตัวเองมันใหญ่เสมอครับ
อ๋อคำนี้ดีมาก
ถูกไหมครับ ก็มันอยู่ใกล้ไงครับมันอยู่ใกล้มันใหญ่เสมอครับ
เออๆ ๆๆ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าน้องต้องถอยให้ห่างๆถอยให้ห่างๆเลยมายืนอยู่ที่สูงๆเราจะเห็นแบบความทุกข์เท่าฝุ่นเลยเนาะ
อ
นะตอนขึ้นเครื่องบินน่ะนะน้องจะเห็นว่าอ้าวไอ้ที่มันว่าใหญ่ๆบ้านใหญ่ๆพระราชวังใหญ่ๆหรือสถานที่อยู่กระจิตหนึ่งยิ่งบินสูงอ้าวตายแล้วเราก็
ืมอื อ ๆ ๆ ๆ จี๊ดหนึ่ง
ไอ้ที่เราว่าใหญ่เนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้ใหญ่ที่คิดนะนั้นน้องต้องถอยห่างๆแล้วถ้าเกิดพี่บอกว่าน้องจงถอยห่างมันถอยไม่ได้หรอก มันจะต้องฝึกสติการฝึกสติคือการยกระดับจิตใจให้ขึ้นเหนือความทุกข์นี่พอน้องลอยอยู่เหนือความทุกข์น้องจะเห็นทุกอย่างเหมือนน้องอยู่ที่ริมตลิ่ง
อืม
นะไม่ใช่ว่าน้องไปอยู่ในทะเลอันบ้าคลั่งอันนั้นเนี่ยคือทั้งฝุ่นทรายฝุ่นทะเลก้อนกรวดก้อนหินเนี่ยมันก็ทำร้ายตัวน้องหมดแล้วจะเอาเวลาไหนไปเรียนรู้ล่ะเพราะว่าแค่พยุงตัวก็ไม่รอดแล้ว
ใช่ๆ อืม
น้องเอาสติมีสติแล้วจิตมันจะลอยขึ้นมาเหมือนอยู่ในบนฝั่งแล้วเราจะเห็นความทุกข์เหมือนปูปลาทอนผ่านไปผ่านมาอ๋อเข้าใจนะมีพฤติกรรมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยจระเข้อยู่ตรงนู้นก็ไม่ต้องเดินไปอะไรก็เนี่ยเราก็สามารถจะได้นั้นสรุปแล้วคือกลับมาที่การมีสติการฝึกสติตั้งแต่ตอนที่ยังเยาว์วัยครับนั้นจะไปบอกบังคับเด็กว่าต้องถอยห่างถอยห่างนี่ไม่ได้กับพี่ก็เข้าใจเนาะวัยรุ่นเนี่ยมีความทุกข์เยอะมาก
อืม อืม
วัยรุ่นเป็นวัยในการแสวงหาตัวเองถูกไหมครับ
ครับ
วัยรุ่นเป็นวัยที่ต้องการต้องการจะเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดแต่กลับกลายเป็นว่าวัยนี้กลับกลายมาเป็นวัยที่เราทำทุกอย่างเพื่อที่เอาใจให้คนอื่นยอมรับเรา
อ๋อ คำนี้สำคัญ
ซึ่งน้องต้องระวังนะคือเราอยากจะเป็นตัวของตัวเองแต่เรากลายเป็นว่าทำทุกอย่างทำทุกพฤติกรรมหรือใช้ของทุกอย่างเพื่อให้เพื่อนคนอื่นยอมรับเรา
ยอมรับ
แสดงว่ามันยังไม่เป็นตัวเองที่แท้จริง
อืม
พี่อยากให้น้องกลับมาเป็นตัวเองที่แท้จริงการกลับเป็นตัวเองที่แท้จริงก็คือว่าการมีสติเรียนรู้ตัวเองนี่แหละแล้วเราจะแยกแยะได้หมดว่าโอ้อันนี้คือสิ่งที่เออเพื่อนเขามีนะเพราะเขามีเขามีความพร้อมของเขาแต่เราไม่เห็นจำเป็นต้องเหมือนเขาเลยเรามีอะไรก็ได้เรามีดีในตัวของตัวเองเราก็ฝึกไอ้สิ่งที่เป็นดีออกมาแล้วใช้แสงน้องเปล่งแสงให้ตัวเองเลย
ใช่ อืม ไม่ต้องรอให้ใครมาส่องแสงให้เราหรือต้องไปเหมือนใคร
นะ ไม่ต้องไม่ให้ไปส่องแสงแล้วไม่ต้องเหมือนใครด้วย
ใช่ๆ
ไม่ต้องบอกว่าเขาทำเราต้องทำเขาโพสเราต้องโพสเขามีเราต้องมีอะไรอย่างเงี้ยอ้าวไหนว่าเราอยากเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดเลยไงอย่างเงี้ยใช่ไหมอยากแยกห้องอยากอะไรอย่างเงี้ยเราขอเป็นตัวของเองที่แท้จริงด้วยการที่มีสตินั่นแหละจะทำให้น้องรู้เลยว่าใช่เขามีความแตกต่างเขาเป็นชีวิตของเขาเขามีความถนัดด้านนี้นะเขามีเหตุปัจจัยด้านนี้เราเป็นตัวของเราเราฉายแสงในความถนัดของเราให้มันเปล่งประกายและน้องจะเป็นตัวของตัวเองที่แท้จริงทั้งภูมิใจในตัวเองทั้งไม่ต้องตามกระแสใครแล้วก็ไม่ต้องไปหลงตามกระแสอื่นๆที่มันเป็นกระแสของโลกกระแสของโลกเนี่ยโดยส่วนใหญ่มักจะนำพาความเจ็บปวดมาให้วัยรุ่นน้องต้องระวังนะ
อืม อื ม ๆ ๆ อืม อืมอืมๆ
นะนะน้องต้องระวังน้องต้องมีเกราะป้องกันนะมีวัคซีนมีอะไรประมาณนี้วัคซีนตัวนั้นก็คือสตินั่นเอง
อืม ครับ กระแสโลกทำให้เราดูดีดูสดใส แต่จริง ๆ แล้วมันก็มีเคลือบยาพิษ เคลือบอะไรข้างในอยู่เสมอ
ครับ
สติมาปัญญาเกิด คือสิ่งที่พี่ซุปเคย้ำกับเราตลอดเลย อืม เนาะ น้องทุกคนมีประกายตัวเองได้ เราทุกคนสามารถที่จะโดดเด่นในสไตล์ของตัวเองได้ ขอบคุณมากครับ วัยรุ่นทั้งหลาย จำให้จงดีเลยนะลูก แหมมองโลงสีพระราชทานนี้แล้วก็นึกถึงเรื่องราวที่พี่ซุปเคมาบอกเลยนะครับผมถามพี่ซุปเคว่าพี่ซุปเคเนี่ยชีวิตเป็นยังไงบ้างมีความสุขดีตลอดเลยใช่ไหมไม่ใช่เลยมีทุกข์เหมือนกัน มนุษย์เราจริงๆแล้วทุกคนมีทุกข์ครับพี่ซุปเคก็ยอมรับเลยมีความทุกข์ทุกข์แรกก็คือทุกข์กายครับเมื่อก่อนนี้ยืนสอนแปดชั่วโมงสบายๆเดี๋ยวนี้สองชั่วโมงก็เริ่มปวดเริ่มเมื่อยเริ่มแย่แล้วและก็บอกว่าจะทำยังไงเลยถึงจะหายทุกข์โอ้โหโควิดก็สอนทุกข์ให้พี่ซุปเคมากๆตอนโควิดก็อยากให้มีคนมาเรียนเหมือนเดิมทำยังไงถึงจะมีเงินมาจ่ายเงินให้กับพนักงานที่เข้ามามาทำงานกันถ้าเขาไม่มีเงินทำยังไงล่ะข้อกังวลต่างๆความทุกข์ในใจมันมากมายแต่พี่ซุปเคบอกว่าพอมาถึงสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราเจริญสติแล้วอยู่กับปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นเลยครับเกิดปัญญาครับพี่ซุปเคบอกเลยว่าเมื่อเราเกิดปัญญาปุ๊บเนี่ยเราก็จะมองความทุกข์เป็นแค่เรื่องราวที่อ๋อมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ย้ายตัวเองมาอยู่ไกลๆเหมือนบอกว่าเราอยู่บนปราสาทที่มันใหญ่โตเหมือนเราเห็นทุกข์อยู่ใกล้ๆมันใหญ่แต่ลองไปดูจากมุมมองเครื่องบินลงมาสิครับ ความทุกข์หรือปราสาทเหลือแค่ไหนครับเมื่อเรามองตัวนั้นคือเราต้องฝึกเจริญสติพัฒนาสติสมาธิเราจะเกิดปัญญาและอยู่กับปัจจุบันอย่ากังวลทุกข์ทั้งหมดคืออดีต ทุกข์ทั้งหมดคืออนาคตจะมีเงินจ่ายไหมคนจะเป็นยังไงเรียนจะเป็นยังไง มาอยู่กับปัจจุบัน และเราก็จะสามารถที่จะคลายทุกข์ทั้งปวงได้เพราะพระพุทธเจ้าได้บอกความจริงไว้แล้วว่าเมื่อเจริญสติแล้วอยู่กับปัจจุบันตรงไหนจะมาทุกข์ล่ะครับความทุกข์ไม่มีมากล้ำกายเลยเหมือนตอนนี้ปัจจุบันผมอยู่ที่ ตำบลนาผู้ อุดรธานีอยู่กับเรื่องราวของการมาเรียนรู้เรื่องราวของในหลวงแล้วก็มามีโอกาสถ่ายทอดความรู้ธรรมะกับรายการคนตัวเบาก็อยู่กับปัจจุบันนี้ไปแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆไปไม่ว่าคุณจะเป็นใครเชื่อพี่ซุปเคนะครับเจริญสติแล้วอยู่กับปัจจุบันชีวิตคุณก็จะคลายทุกข์และมีความสุขได้อย่างต่อเนื่องครับ และแน่นอนนะครับปิดท้ายก็คือพี่ซุปเคบอกว่าผมถามว่าวัยรุ่นแบกทุกข์ความรักการเรียนต่างๆมากมายเลยเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็เหมือนเดิมกลับมาเจริญสติและอยู่กับปัจจุบันมองให้ปัญหามันเล็กเพราะถ้าอยู่ใกล้ๆและทุกข์ทนมันก็ทุกข์ไปเรื่อยๆนั้นมองออกมาใช้สติกำกับแล้วเราก็จะสามารถที่มองเห็นปัญหาและก็เกิดปัญญาและสามารถที่จะใช้ชีวิตได้เบาสบายแน่ๆขอบคุณพี่ซุปเคมากเลยครับที่มาให้เรื่องราวความจริงนี้กับพวกเราครับขอบคุณโลแลนเนเจอร์โค้ดครับแชมพูปิดผมขาวที่มียอดขายอันดับต้นๆของประเทศไทยปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติกับโลแลนเนเจอร์โค้ดนะครับแชมพูปิดผมขาวที่มีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยขอบคุณที่สุดก็เช่นเคยครับท่านที่กำลังตั้งใจเรียนรู้เพื่อจะเข้าใจความจริงและมีชีวิตที่เบาสบายไปกับรายการคนตัวเบาครับและพบกับผมอำนาจทัศนียกุลได้ใหม่ในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code
คนตัวเบา เบา สบาย คนเข้า ใจความจริง ชีวิตเป็นสิ่งเบาสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย เบา สบาย เบา สบาย เบา
ปิดผมขาวอย่างอ่อนโยน ต้องโลแลนเนเจอร์โค้ดผ่านการทดสอบการระคายเคืองจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง หมดกังวลสีติดผิวหนัง ด้วยส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนเนเจอร์โค้ด